พื้น ภายในตัวบ้าน เราจะเทหนาสิบเซนนะครับผมเทหนาอย่างน้อยสิบเซน เมื่อปูนหมาดๆแล้วเราก็จะมาทำลายอย่างนี้ โดยการใช้ไม้กวาดก้านมะพร้าวหรือว่าไม้กวาดทางมะพร้าว กวาด ขูดๆไปมันก็จะเป็นเส้นๆเป็นร่องๆอย่างนี้เพื่อเพิ่มการยึดเกาะ ของปูนเวลาที่เราปูกระเบื้อง และอีกหนึ่งเรื่องที่อยากที่จะฝากเมื่อเราเทพื้นภายในบ้านแล้ว พอตอนเช้ามาจะต้องฉีดน้ำเพื่อเป็นการบ่มปูน ฉีดตอนเช้าให้ชุ่มเลยนะครับ ตอนเที่ยง ตอนเย็น ฉีดอย่างน้อยสามเวลาเช้า เที่ยงเย็น ฉีดไปเรื่อยๆเลยห้าวันเจ็ดวัน เพื่อ บ่มปูนจะทำให้ปูนแข็งแรงได้ดียิ่งขึ้นนี่ครับ ถ้าช่วงไหนร้อนมากๆก็ฉีดทีขึ้นไปอีกได้เช่นกัน นะครับ โอเคนะ แล้วเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมผมโค้ชเดี่ยวขอบคุณมากครับ